ดวงของชะตาชาวราศีกันเก็บให้สนุกชะตาเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาของท่านกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายท่านเห็นถ้วยหรือไม่ ท่านเห็นเหรียญหรือไม่ เหรียญได้รอคอยท่านขึ้นไปเก็บ แต่ท่านนั่งอยู่เฉยๆก็มีความสุขดี จะรอมันหล่นลงมาทำไม ก็เพียงแค่เดินลุกขึ้นมาไปเก็บมันลงมา ถึงชะตาของท่านเวลาเก็บเงินล้าน เก็บให้สนุกสนานครับ อย่าไปซีเรียส เอาไว้สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงเวลาร่ำรวยของท่าน ท่านปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาจัดเต็มเอาไปเลยครับผมเอาไว้รวยเต็มที่เอาไว้สุขสมสมหวังดังใจหมายเอาให้มีความสุขนะครับผมแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จชะตาชีวิตเกิดปัญหาต่างๆ เกิดความตึงเครียดให้ท่านแก้ไข ปรับปรุงในโชคชะตานะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีบ้าง เพราะฉะนั้นถึงเวลาก็จัดเต็มเข้าไปเลย โชคชะตาบุญกุศลวาสนาจัดแจงตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักรครับวิโอโฟจูนบ่งบอกถึงโชคชะตาที่ท่านจะต้องจัดแจงไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวาดีแล้วปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลามีใครบางคนต้องเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาช่วยปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาถึงเวลาเก็บเกี่ยวนั่นเองครับผมถึงเวลาเงินล้านเข้ามารออยู่ข้างหน้าแล้วท่านก็รับมาให้มีความสุขแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการค้าขายการขายที่ดิน ขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ เพื่อจะสนับสนุนค้ำชูมันรอมันเป็นสมบัติของท่านอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่ล่ะจะได้เงินสักทีเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเร็วๆนี้แหละ ขอทำนายว่าจะได้เงินล้าน ได้มีโอกาสทองได้มีความโชคดีเข้ามานะผมใครบางคนเข้ามาเจรจาต่อรองพูดคุย ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ก็เข้ามาสิครับ เมื่อไหร่ผมรอมานานแล้ว ตกตำแหน่ง The World นะผมท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาผสมเร็จดวงเปิดนั่นเองนะผมจะทำอะไรก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าความกังวลกระวายนอนไม่หลับพรุ่งนี้จะได้แล้วพรุ่งนี้จะต้องเจอวันใหม่แล้วพรุ่งนี้จะเจอข่าวดีแล้วนะผมมันจะนอนไม่หลับกังวลกระวายเพราะฉะนั้นท่านจงอย่าเพิ่งดีใจไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาคู่ครองของท่านจะสนับสนุนค้ำชูหรือท่านได้เจอพบปะพูดคุยกับใครบางคน ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูแต่ท่านอย่าเพิ่งเชื่อใจง่ายๆ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้เป็นที่หนึ่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านถือไม้เท้าอยู่ผู้คนยื่นออกมาเพื่อจะปะทะประหัตประหารกับท่านเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจกันง่ายๆโลกนี้มันโหดร้าย โลกนี้มันโหดร้าย ตกตำแหน่งเอ็มเพสเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา จะต้องร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดทุ่งข้าวเหลืองอารามนะครับ ห่านคู่อยู่ด้านหลังนะ ห่านคู่เกิดความมั่นคงต้นไม้ความแช่มชื่น ครับผมแต่งตัวสวยสดงดงามเข้ามาจะเต็มในปีนี้ เพราะฉะนั้นได้เงินมาก็ต้องจัดนิดนึงนะ อย่าไปเก็บมากครับผมแต่เก็บมากไม่ใช่ที่จะไม่เก็บเลย เพราะฉะนั้นปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิด ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับเงินล้าน ได้รับโอกาสทอง ได้รับสิ่งดีๆ ถึงเวลาคาบุญเก็บเงินเข้ากระเป๋า มีความสุข ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks ครับให้ทิปสนุก สนับสนุนทางช่องได้ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ